อย่าจับเพื่อนลูก
คนต่อไปค่ะ โอเค คราวนี้จับสะเอว จับสะเอว ยกขาไปข้างหลัง ต่อไปอนุบาล 2เราจะไม่กระโดดอยู่กับที่แล้ว เราจะยกขาด้วย ยกขาเราจะกระโดดข้างเดียวอยู่กับที่โอเคไหม เอาพร้อมคราวนี้กระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะ
ขยับขยับ
เริ่ม
ขยับ
คราวนี้นั่งลง นั่งลง นั่งลง สวัสดีแล้วก็ยื่นมือขวาไป ให้เพื่อน ให้เพื่อนจับกับเพื่อน shake hand ยินดีที่พบกันเธอถ้าเธอชี้ใคร ชี้ไปที่เพื่อนเธอ เธอและฉัน พบกัน สวัสดีสวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีใครทำไม่ได้บ้าง สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี เปลี่ยนคู่ไม่เอาจากมือดีสวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอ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 และฉัน พบกันสวัสดี ไปนะ สวัสดีตรงนี้เปลี่ยนคู่หรือยังคะ เปลี่ยนหรือยังต้องเปลี่ยนด้วยไม่ใช่อยู่คู่เดิมสวัสดีอยู่เช้าค่ำอยู่นะครับฟังฟังฟัง เรามีตาไว้ดูดูดูอ้าวดูดูดูแล้วดูดูดู เอาจับคู่จับคู่จับคู่ จับคู่ สวัสดีสวัสดีไหนไม่เห็นใครทำยก นั่งลงเห็นไหมนั่งลงนั่งลง เด็กๆ ไม่ค่อยอาปาก ปัง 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 ดม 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 เดี๋ยวก็ไปย้ายใต้ปาก
ปฏิบัติด้วยลูก
ดม ดม ดม
Letter B sound. Letter C sound. Letter D sound. Letter E sound. Letter F sound. Letter G sound. Letter H sound. Letter I sound. Letter J sound. Letter K sound. Letter L sound. Letter M sound. Letter N sound. Everybody clap your hands.
ใครอยากเปลี่ยนเกมบอกนะ เล่นอะไรเอาเกมอะไรเกมปลาเหรอ
ฉันไหวนะ
กับ
Yes, I can. Can you see a triangle? Yes, I can.
Everybody,
A circle,
circle,
a triangle, a square,
a heart, heart, heart.
Can you see a square? Yes, I can. Can you see a square? Yes, I can. Can you see a heart? Yes, I can. Can you see a heart? Yes, I can. A circle, a triangle, a square, a heart. A circle, a triangle, a square, a heart. Great job.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมเจิน อร่อยไหม วินเนอร์อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ กินเลยค่ะ เป็นไงอร่อยไหม ว้าว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย พร้อมไหมคะ กอไก่ค่ะ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ตอเต่า ทอทหาร ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะ นอหนู ต่อไปค่ะ บอใบไม้ ต่อไปปอปลาค่ะ เปล่งเสียงนะคะ คนที่ไม่มีก็ฟัง ผอพึ่ง ออกเสียงตามได้เลยคำต่อไปฝอฝา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง หนูต้องชี้ด้วย ถ้าหนูไม่ชี้หนูอ่านถูกไหมคะ ต่อไปบรรทัดที่3วอแหวน สอเสือ หอหีบ ชอชิง ไปทอนางมนโท ถอถุง เด็กๆชี้ด้วยนะคะ พอสำเภา สอบอฤาษี ลอจุลา ต่อไปบรรทัดที่4ค่ะ ออ่าง ฮอนกฮูก ดอเด็ก ให้เพื่อนดูด้วย ทอธง พอพาน ฟอฟัน ขอฐาน เด็กๆต้องชี้นะคะ ดอชฎา ตอปะตัก ต่อไปสระอาไม่มีตัวสะกด2พยางค์
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you. I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
ร้องด้วยร้องด้วย
Meet me
It's whatever, it's whatever, it's whatever tonight. Smoke weed, party all night. Come back, come back, come what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you?
ดอกไม้บาน ลมพัด คลื่นทะเล ก้อนหิน นกบิน ปลา ม้า กวาง ไก่ขัน ป๊อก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  เอ๊ะ เออ ได้ไหม
ยืนนอกเส้น ยืนนอกพื้น ยืนที่พื้นปาเก้เลย ยืนที่ขอบ ยืนที่ขอบเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สองทำยังไงคะ ท่าที่สาม พร้อมเลย พอครูเป่าสัญญาณ เดี๋ยวฟังก่อนกติกา พอโยนมาแล้วห้ามวิ่งมาเก็บบอล ยังไม่วิ่งมาเก็บบอลเข้าใจไหมคะ ให้ครูบอกว่าเก็บบอลได้ถึงมาหยิบบอลเข้าใจไหม ไม่ใช่วิ่งมาชนหัวชนกันนะ ไม่เอา ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า เอา หยุด
ยืนพร้อมกัน Head, shoulders. That's too fast. Let's slow down.
ขอให้น้องเนยมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของทุกๆคน
อย่าให้ตกเส้น เดินอย่าให้ตกเส้นค่ะ มือแนบลำตัวค่ะ ไม่กางแขนมือแนบลำตัวค่ะลูก กลับหลังค่ะ
ผู้หญิงย่อผู้ชายลุกอย่าเพิ่งลุก อ่ะเอาใหม่ หนึ่งสองสามไหว้ อีกรอบหนึ่งค่ะ ทุกคนดูนะว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครไหว้สวยที่สุดหนึ่งสองสามไหว้ ผู้หญิงใครไหว้สวยคะ เอียงแบบนี้นะคะ ให้ตรงเลยค่ะ เวลาเขาบอกทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู มีคนไม่ก้มเด็กๆดูนะว่าใครไหว้สวยที่สุดเอาใหม่มือหน้าอก หนึ่งสองสามไหว้ค่ะ ดูซิใครไหว้ไม่สวย ดูสิคะเอาใหม่พนมมือ ผู้ชายแค่โน้มแบบนี้เข้าใจไหมคะส่วนผู้หญิงย่อเข่า เข้าใจไหมคะเอาใหม่หนึ่งสองสามไหว้ สวยเด็กๆคิดว่าใครไหว้สวยที่สุด
แขวงแขน อย่าพูดอยู่ อันดา อันดามัน ดังดังเอา
Your hands. Touch, touch, touch. I can touch. I can touch. With my hands. Can everybody
Show me your hands. How many hands do you have? Two hands. How many fingers do you have? 10. 10 fingers, two hands. And what about this picture? Ears, ears, ears. What can you do with your ears? I can hear. Good job. I can hear. With my ears. With my ears. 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 I can hear with my ears. With my ears. Now, everybody, you clap, clap, clap. Everybody, everybody, everybody. Now, everybody sit properly. Cross your arms. Now, everybody say this together. I can smell with my nose like this. Okay, let's see who's gonna be the loudest one. And who will be remember all of this. Okay? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yes. 3, 2, 1. I can smell. 3, 2, go. With my nose. Good job. I can smell. With my nose.
With my
Next one. I can see.
I can see.
With my eyes. Next one. I can taste.
I can taste.
With my tongue.
With my tongue.
Sit properly. Next one. I can touch.
I can touch.
With my hands. Last one. I can hear. With my ears. This word can, can, can. Okay, not I am. I can. I can. No.
Can means this one. Like you are able to do something. Can mean this. Can you read this? No, this word. No, no. Can you read this word? It is not. Can means you are able to do something. Like I can run. I can walk. I can talk like this. Can, okay.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ G-Compress ช่วยเหลือ คลิกตัวอักษรที่ได้ยิน ต้องการฟังซ้ำให้คลิกที่รูปปาก
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ยินเสียงที่เขาบอกมาให้เราไปกดที่รูปปาก เอา Y Y ไหนเอ่ยอันนี้1 2 3 4 5 6 7
ยอดเยี่ยม
ถูกต้องไหม
คลิกที่ตัวอักษร
M อะไร M อันไหนคะ 4
เยี่ยมมาก
ต่อไป
คลิกที่ตัวอักษร
P P P อะไร P พริกหมูใช่ไหม เก่งมาก
สุดยอด คลิกที่ตัวอักษร
Q Q Q อะไร 1 2 3อันไหน
ดีมาก
โอเค
หนึ่ง สองเอาแก้วน้ำตาลไปอยู่ใกล้ๆเลย มันจะได้ไม่หกเลอะนะคะ
น้ำตาลกับน้ำตาล
สอง
ใครยังไม่ได้น้ำ
ใส่ 3ช้อนเลยค่ะเพื่อความมั่นใจ
ใครยังไม่ได้น้ำ
ใส่3ช้อน ใส่ให้เต็ม3ช้อน ต้องใส่3ช้อนเยอะๆนะ ถ้าเด็กๆใส่ไม่เยอะเดี๋ยวเราจะไม่เห็นมหัศจรรย์ของสีว่ามันจะเป็นอะไร นะคะ
นี่เอาตักเยอะๆเลย
ถ้าตักเยอะๆนะคะ ตักใส่ลงไป3ช้อนเต็มช้อนเลย ใส่ลงไปเลยลูก ใส่ลงไปเลย
ช้อนแล้ว
3ช้อนเมื่อใส่ลงไปแล้วเด็กๆคน เด็กๆวางเลยแล้วเอามือจับไว้แบบนี้เลยค่ะ คนไว้แบบนี้เลย คนให้น้ำกับน้ำตาลทรายมันละลายเข้าด้วยกัน นะ น้องเอาแก้ว
火锅穿行在心中，烧烤火鸡面香浓，汉堡香包秋千感想要，汤包干锅情意浓，各种美食在脑海，口水直流心欢动。吃火锅呀，吃串串，烧烤火鸡面也切，暖汉堡炒菜都来些，韩国干锅不能忘，南美之世界真奇妙，尽情享受心飞扬。想吃的东西好多呀，心情激动乐开花，火锅的热辣串串香，烧海的美味飘天涯，火鸡面的独特辣，双汉堡的满足感超大，炒菜的丰富多样，韩国的温暖如家，黄干的脑里风味让人难以忘记呀。吃火锅呀，吃串串，烧烤火鸡面也抓，汉堡炒菜都来些，韩国干。